วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ประจำปี 2566 ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา จำนวน 256 โครงการในพื้นที่ 805 หมู่บ้าน ของจังหวัดจันทบุรี ระยอง และตราด อยู่ระหว่างดำเนินการในปีนี้อีก 42 โครงการในพื้นที่ 99 หมู่บ้าน ซึ่งเป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่แบบต่อเนื่อง 97 หมู่บ้าน และเปิดพื้นที่พัฒนาใหม่ 2 หมู่บ้าน นอกจากนี้ยังได้ติดตามการบริหารจัดการรายคณะ เพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบบริหารจัดการของมหาวิทยาลัย ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ และแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ร่วมกับสำนักงานนโยบายอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมจัดทำขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินงานในปี 2566 ถึง 2570 และในบ่ายวันเดียวกันได้รับฟังการบรรยายสรุปกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชน เพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเป็นการส่วนตัว เกี่ยวกับการดำเนินการบริหารและงานกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับศักยภาพและคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ก่อนเดินทางลงพื้นที่ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี อาทิ การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากเห็ด ต้นกก เสื่อจันทบูร และการใช้โมเดลเศรษฐกิจแบบ BCG เพื่อยกระดับรายได้ให้ชุมชน